แบบติดควานดูค่ะดูค่ะดูค่ะโอ้ยน่าเอ็นดูมากเลยเขานั่งเองนะคะ ครูไม่ต้องสั่งครูไม่ต้องบอกเลย โอ้อลินโอ้ย <laughs> โอ้ยนั่งให้หยอกนะคะนั่งให้หยอกนั่งให้เล่นด้วยน่าเอ็นดูแท้ละลูกโอ้ยโพทัน ที่แบบเขาทำออกมาจากใจจากความรู้สึกเขาจริง ๆ นะคะ โอ้ยดูกันเล่น <laughs> โอ้ตัวเล็กตัวน้อย มากเลยดูค่ะวิ่งตามไปนู่นแล้วค่ะ วิ่งตามไปแล้ว <laughs> โอ้ไหนครูวิ่งหนีกลับมาซิจะวิ่งตามหรือเปล่า1 2 3ไป โอ้ ครูจอดหนูก็จอดนะคะ แล้วถ้าเรานั่งล่ะเขาจะทำยังไงคะคุณครู ถ้าเรานั่งอ่ะเขาจะทำยังไง เขาจะอ้อนแบบไหนนะคะรอดูนะคะ นี่คุณครูเขานั่งดูนะคะ ว่าเขาจะทำยังไง เขาจะให้เราอยู่ใต้ท้องเขาค่ะ เพื่ออะไร น้องช้างช่วงแรกเกิดเนี่ยเขาจะชอบอยู่ใต้ท้องแม่ เขาจะได้รับความรักความอบอุ่นจากใต้ท้องแม่นะคะ แล้วเขาก็จะแสดงออกกับเราก็เหมือนว่าเขามอบความรักให้กับเรานะคะ แม่ความรักความอบอุ่นเขาเอ็นดูเขารักเรานะคะ นี่เลยค่ะ เป็นคำว่ารักที่พูดออกไม่ได้พูดออกมาแต่แสดงให้เราเห็นนะคะ ว่าเขารักเรานะคะ นี่ ไม่ออกห่างไปไหนเลยค่ะ เด้อ <laughs> ติดคนมากนะคะ ติดเขาแบบติดควานดูค่ะดูค่ะดูค่ะโอ้ยน่าเอ็นดูมากเลยเขานั่งเองนะคะ ครูไม่ต้องสั่งครูไม่ต้องบอกเลย โอ้อลินโอ้ย <laughs> โอ้ยนั่งให้หยอกนะคะ นั่งให้หยอกนั่งให้เล่นด้วยน่าเอ็นดูแท้ละลูกโอ้ยโพทัน <laughs> โอ้ยแล้วใครจะไม่รักดูสายตาสิคะแล้วใครจะไม่รักลูก โอ้ยเนาะน่ารักน่าเอ็นดูมากเลย คืออะไรที่เขาทำเองโดยที่เราไม่ต้องสั่งไม่ต้องบอกเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่แบบเขาทำออกมาจากใจจากความรู้สึกเขาจริง ๆ นะคะ โอ้ยดูกันเล่น <laughs> โอ้ตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยของคุณครูนะคะ เดี๋ยว โอ้ยน่ารักมากเลยดูค่ะ ติดครูติดควานติดคนมากเลยนะคะ น้องน่ารักมากๆค่ะ น้องจะแบบว่าเป็นช้างที่ติดคนมากๆดูก่อนก้มเล่นนะคะอยากให้เล่นด้วย อยากให้กอดอยากให้แบบเกาอุ๋งๆนะคะ อยากเล่นอยาก แบบสัมผัสกับเราอย่างนี้นะคะ น้องช้างเนี่ยมุมน่ารักแบบนี้ก็มีนะคะแม่ๆไม่ใช่ว่าจะตัวใหญ่อุ้ยไม่กล้าเข้าใกล้ตรงนี้กลัวจังเลยนะคะ มุมที่เราต้องระมัดระวังเขาก็มีนะคะ มุมที่เขาน่ารักแบบนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาก็แสดงออกมาจากแบบว่าความรักของเขาที่มีให้กับเราจริง ๆ นะคะ <laughs> แม่มาแล้วเขาจะนั่งให้เรากอดแบบนี้นะคะเด้อ นั่งให้กอดเหรอคะอ่ะเอา เด้อค่ะเด้อค่ะ เขาก็อยากหยอกภาษาเขาเนาะโอ้ยดูค่ะ แล้วไม่ไปไหนแล้วนั่งนิ่งด้วยนะดูค่ะ อยากเล่นด้วยโอ้โหน้อง <laughs> ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ นิสัยดีมากคือแม่เขาก็นิสัยดีพ่อเขาก็นิสัยดีนะคะแม่ป๊อปกับพ่อเคนแล้วลูกก็นิสัยดีดีค่ะแม่ติดควานน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ แบบน้อยนะคะ ที่จะน้องช้างจะแบบติดควานขนาดนี้นะคะ ถามว่ามีไหมมีแต่น้อยนะคะ อุ้ยน่าเอ็นดูมากเลยเนาะค่ะแม่ดูค่ะ ไม่ออกห่างเลย เราวิ่งเขาก็วิ่งเราเดินเขาก็เดินเรานั่งเขาก็นั่งนะคะ ไหนคุณครูแม่ว่าวิ่งอีกทีนึงนะคะ วิ่งอีกทีนึงไปไหมคะ <laughs> จะนั่งแล้วจะจับมือแม่ดูเอาหางจับมือครูไว้ให้นั่งด้วยค่ะนี่ <laughs> หางของเขาเขาจะบังคับได้เองนะคะ ดูค่ะ โอ้ยดูมากเลย <laughs> คือตัวเล็กตัวน้อยมาก ออกไปอยากรถหน่อยลูกเดี๋ยวหนูจะโดนรถ ดูจะนั่งเล่น จะนั่งเล่นด้วยอีกแล้ว โกงดากเล่นด้วยแล้ว
ชอบเลยนี่
เออเขาสนุก คุณครูวิ่งอีกทีหนึ่งสิคะ วิ่งไปดูซิวิ่งหนีดูซิจะวิ่งตามไหมจะวิ่งตามไหมจะตามคุณครูไหมจะตามไหมโอ้ แล้วครูหยุดเขาก็หยุด <laughs> อยากหยุดเล่นนะคะ อยากเล่นได้ดิแม่แม่โอ้โหเนี่ยค่ะ นั่งกั้นไว้เลยไม่ให้ครูไปนะคะ ความคนตัวเล็ก <laughs> ความคนตัวเล็กเนาะ
เยอะๆเยอะๆเยอะ
เอ้ยเนาะ น่ารักมากค่ะน่ารักมากดูเขาบังไว้
ละลายแล้ว
เขาบังไว้ไม่ให้ไปนะคะ บังไว้ไม่ให้ไปค่ะ <laughs> น้องน่ารักมากค่ะ